โนเดียวเหลือกแกงเห็ดเล้วหลายหลายไดนเห็นบอกนี่เห็นแล้วนี่ข้าวสอบสิสกแกงอ,อ่อนๆหนึ่งบริเกะเมล่หอมเพื่นบอกปอ,อกน้อยหนึ่งเพื่นบอกเปลือกกระเบื้อสีอันเห็นบอก,อก,ก,อนนบอกแกงชายนางเขียวเขียวผักไข่งห้อยหอมใส่หมึกอึแน่ใส่ผักในกางบานเน่ผักหมืกอึมันแซ่บในผักมึออึอนี้ แกพักมืกอีกแนวนี้แหละเนี่ยแ,ยแซบ่บสอมใส่ลูกก็บได้งงบ้านนี่แหละใส่พักก็ดีพ่อได้กินอยู่เมถาวมีเก็ดหลับเลย่าดีเจ็บพวกเขามเมถาวรแหละเนี่ยฮ็ดซีนเฮ็ดซีนนี่แมนมาม่าเมถาวาเจ็บพวกเขาแห้งเลยไปใส่กับแมนลูกล้านจูงบานนี่แหละตุ้มฮ็ดซีนกินแล้วเศร้าบันนี้ฮ็กินเท่าไรเมถาวหน่อยจะเอาฮ็ดซีนเนี่ย,อย,อนนยซอยลง ใส่แกงน้ำเฮดสินหละอันนี้จือไวเดอลูกหลานเด้ออันนี้แมนเฮดชินเนีย่ยเนขาตุ๋มฉะน้้ำแกงเยี่ตุ๋มกินก็นได้ครับ่อยากใส่แกงแมนตุ่มกินก็นดีเด้อลูกเด้อลูกหลานจือไวเดอร์อันนี้ดีแม่เ่าบ่าถือกับยาหลวงใช้ยาหลวงเมือ่อในหัวิตหัวใจผู้ถือก็ถือแบบแม่แบ่มีตเต่แม่เทาู้เดียวนี่บ่ถือยาหลวง ลูกไล้สื่อยาล้วงมาหแม่เท่าหลักอเอาไปเชืองลูกว่าเขาว่าเข้าสื่อแพงไหนแม่เขาว่าแม่เท่าบ่ถือเท่าน้อยพิษลูกนอนจนบัตรกินยาล้วงเลยพิษยาอนันานาสารเคมีเดยเขาถือไพ่ก็ถือมัดยาอะนะลูกหลานแม่เท่าน้อยเนี่ยแม่นพิษกินยาพืชเมืองเลยถือยาประดุงเลือดยายั้งเลยก็ดีตัวนี้แล้วแม่เท่าดีแห้งในตัวนี้ แม่ใส่ตุ่มใส่คับแกงน้ำใหม่น้ำใส่ส้อยหลงใส่เคล็ดลับได้กิอไปได้ลูกหลานผู้ดใดมันขึ้นมาอายุสี่สิบสามสิบก็เป็นได้ลูกเก็บบนเขาเนื้อตุ่มอันนี้ใส่น้ำได้หลูกเนื้ออย่าลืมเนื้อเฮ็ดซีนี่เห็นไปตลาดเห็นแล้วโอ้ยแม่ว่าเนี่ยแลดีเอามาตุ่มใส่ตอนแกงเขาสั้นก็ะยับพิษได้แกงน้ำใหม่ครับตุ่มใส่น้ำเลยดีถนั้นแหละจืินไปได้หลูกเนื้อ ลูกล้านเมื่อทุกคนเท่าหน่อยบอกได้เคล็ดลับของเท่าหน่อยได้อันนเี้ฮะเวลาตุ่มน้ำใหม่กะใส่น้ำยานางลงไปให้มันมึดมียังก็หลิดในยานางค่ะนะเอาน้ำยานางถอกลงให้มันตุ่มกะจืดไว้มันจืดไว้กระทึงมันบโบแพ้โบแพ้คุ้นเขาปันใดตัวขี่ยานางมันนะี่นะมันมีน้ำยานางเท่ากระตองลง ตองลงเห็นบอหนามันสีเขียวบาดเนี่ยตุ่มน้ำมหม่มันสีเขียวแล้วก็จืดไว้แล้วก็บัวจิบบัวปวดปันใดใเขากินค่ะไข่แน่มันบวพิษป,ปันใดพวกเป็นจิบพวกเขาพวกขาค็หลุดลงบัวถึงว่าเจ็บที่เหลือกินได้ตังเฉีงแกงบวด้มียังหลายเก็บพักในกลางบ้านเนี่ย นี่เฮ็ดเฮ็ดสมุนไพรบ่ให้เก็บพวกเขาขานี่ไเฮ็ดีนเห็นบ่แม่เฒ่าเว้าผ่านมานี่อันนี้ก็ใบเปงนัวนี่ใบเปงนัวมักอึมักเ็ดอข้าเบือนี่เห็นบ่เข้าเบือก็ตําใส่ใบอันนั้นไดใบอันนั้นเปงนัวไดใส่หัวกบัวซอยนี่ๆเห็นบ่หัวกบัวซอยหัวกบัวแดงหัวกบัวแห้งซอย ตำสก,กันละหอมแกงละใหม่ละแสบสุลดเฮาบุตองชายันพงสุลดเฮ้าเถาเนี่ยไอ้พวกอนันกรยาเขาเขาหนุม่มเขากินมันจึงแสบบัเทียงดอกเพิ่นหมักเพิ่นก็นก,นกินเนะเาะเขาหน่อยมันหมักเก็บดีเกี่ยวขบพวกเขาแก้เดวนี่ก็บโบเจ็บแล้วเขาหน่อยแข้งแห้งไนแต่ขากินแบบนี้แหละเขา,าเป็นอย่างข้ามจากใสเป็นนัวกะเวลาปรุงหมอ้อเลยจังใสก็ได้อยู่ องหมอลงนะจังไใจังไซผอมคุณผอมห่อนม่ได้พิษพิษแห้งเถ่หน่อยเนี่ยมันเจ็บมันปวดเ่ยเท่ากับโจซะกอนโมเมนต์ว่าบอกินก็กินอยู่ลูกลานเขาก็กินอยู่แม่เท่าเนี่ยสำหรับแม่เท่านี่โจแล้วก็ต้มกระดูกใส่ให้มันนัวน้อยหนึ่งให้มีน้ำมันเน่สีนก็ให้มีน้ำมันน้อยหนึ่งใส่ข้าวแกงน้ำใหม่ลงไปแหละเขากินก็มีวิตามิน มีเห็ดยังใส่น้ำลงไปะว่เขาหัวขากับเจทบปันไดเขากินแกงหนใหม่มันก็มีเก็บหลับใส่น้ำได้ชั้นกับบอดอันนี้ก็ตุ่มหน่อไม้เห็นบอกหมอผุดหเอาลงโหลดแล้มันขาวงามเตรียมสีกแกงจะกันไย่แล้วสีนกกระดูกน้อยหนึ่งสีนีน้ำมันน้อยหนึ่งบบใส่ไลใส่ไลกับบุรีกินสีนไลบุรีพอนัว มันมันใสหลวงใสลายดอกใสน้อยหนึ่งอันเด็ปวดอ่อใส่น้อยหนึ่งสงีแกงลยเด้อบนันนี้เอาเกลืองลงหมดแหละ<ม>ข็าเบือนี่จังหนอยมันผวดเอาข่าเบือลงกร<ม>ะแดกลงเลยแมนพักระแยง,งลงไปก็คือบาเล่สีแเแลวลยเด้อบันนี้เด้อในเท้าฮิตกูเดียวมันยากมันมีไฟไทายไ้ ใายผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวงุ้มผู้เดียวบัดพิษบัตรถือนัยบายให้ไม่เถาเด้อมันพิษเด้อเถาหน่อยเฮ็ดพิษเฮ็ดผาดขอคอไพหลกหลานบมเดทายให้เบิ่งมึดถูกแนวเพราะว่ามันมือเดียวเนาะจักอยากแก้มเห็นแล้วเียสีนกะใส่กระปูก็ใสอยังคุบมเมื่อแหลมเถากินเดียวเนี่ย บอดใิใส่แนวหลายใส่แนวน้อยๆเนี่ยขมมึดคึออยากกินได้ไลมันแสบในปากเลยเฮ็ดใส่ใส่ปากตัวเองเลยโลดนี่ไม่เ,ามาเท่าหมักแน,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 นวนี่เห็นบอจังลุกแต่เศ้าเท่าลุกแต่เศ้านี่เฮ็ดเฮ็ดสมุนไพรเห็นบอดีจิ้มหัเขาเห็นบอูกเห็นบอเนี่ยจังหน่อยใส่ผักกันแย่งลงไปทื้มาแล้วยกเขียวเนี่เห็นบอน้ำม่ไมัอย่างน้มาเท่าแกงแกงน้ำมัในสวน พักให้แหงลุกได้แบบไหนได้พักให้แหงลงกไหนไหนเข่าหน่อยเอาพักให้แหงลุกไหนได้อโอเคว้ามืดอบ่เป็นหมอเนาะเขาหน่อยนี่เห็ดพี่หลุดแท้ยุงเดียวมันจุ๊ว่านาะมีแกงสมุนไพรไหได้ตัวนี้แซ่ดแซ่ดได้เขาหน่อยไปิจิบหัวเข่าหัวขาขย้อนนั่นนี่แหละย้อนเห็ดอันนี้แหละดีๆมีแห้ง คือแบบเด้อหลวงวามเด้อเห็ดชี้เผาเนี่ยแหละผ้าเห็ดเนี่ยเราหน้อยผ้าเห็ดได้แล้วเห็ดชิ้เผาน้อยเนาะกินกุ้งเจี๊ยบไข่ <Okay. S 1> เห็ดชีสแกงใสเห็ดชีแสแซ่บเขาปิ้งเขาจีใส่เกลือกินอ่ะลแล้วแหละบ้านะ